ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ ห้าพันเจ็ดร้อยสิบเก้า เย่เฉินหารู้ไม่ว่า วินาทีที่แหวนส่งเขามาหาลินหวานเออในเวลานั้น เขาได้ทำลายพรหมจรรย์ของหญิงสาวคนหนึ่งไปโดยไม่รู้ตัว สำหรับหญิงสาวที่เกิดในราชวงศ์หมิง หากถูกชายใดเห็นเรือนร่างภายใต้ร่มผ้า หรือมีพฤติกรรมสนิทสนมกับชายใดมากจนเกินขอบเขต นอกจากต้องแต่งงานกับเขาแล้ว ยังเหลือหนทางอีกสายหนึ่ง คือการตายเพื่อแสดงเจตจำนงของตนเอง ดังนั้น ในเวลานี้เย่เฉินจึงยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่า ภายในใจของลินหวานเออได้ตัดสินใจอย่างแน่วแน่ หากไม่ได้แต่งงานกับเขา เธอจะอยู่ตัวคนเดียวและไม่แต่งงานอีกในชีวิตนี้ ยิ่งกว่านั้น เขาไม่รู้ว่าลินหวานเออซึ่งเกิดในราชวงศ์หมิง และมีประสบการณ์ชีวิตผ่านหมิงชิงสองราชวงศ์ ความคิดในเรื่องการแต่งงานนั้นแตกต่างจากผู้คนในปัจจุบันนี้โดยสิ้นเชิง ทัศนะทั้งสามของลินหวานเออถือเป็นเรื่องปกติอย่างยิ่งที่ผู้ชายจะมีสามภรรยาและสี่อนุภรรยา เธอถึงขั้นที่ยอมรับที่จะเป็นอนุภรรยาของเย่เฉินอย่างไม่มีเงื่อนไข และเรียกเซียวชูรันด้วยความเคารพในฐานะพี่สาวของเธอ ในเวลานี้เย่เฉินเพิ่งได้ผ่อนคลายจิตใจ ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกถึงความเหนื่อยล้าอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ความรู้สึกนี้แผ่ไปทั่วร่างกายและจิตใจของเขาในทันที แม้ว่าฐานการบ่มเพาะของเขาจะฟื้นฟูกลับมาสมบูรณ์ และพลังวิญญาณในร่างได้รับการเติมจนเต็มเปี่ยม แต่ในเวลานี้เขาก็ยังรู้สึกเหน็ดเหนื่อยอย่างมาก เหนื่อยมากเสียจนแทบไม่อยากแม้แต่จะลืมตา หลังจากทำลายจดหมายที่เขียนทิ้งไว้ให้เซียวชูรันก่อนหน้านี้ เขาคิดที่จะพักผ่อนอยู่ที่บ้านตลอดทั้งบ่าย เมื่อถึงตอนเย็น เขาค่อยไปที่วิลล่ากลางภูเขาในโรงแรมบ่อน้ำพุร้อนชองเซลิเซ่ เพื่อพบครอบครัวตายายของเขาอย่างเป็นทางการ ขณะที่เขานอนอยู่บนเตียง แม้ว่าร่างกายที่อ่อนล้าของเขาจะทุเลาลงชั่วคราว แต่สมองของเขายังคงคิดวนเวียนอยู่ตลอดเวลา เหมือนเครื่องยนต์ที่ทำงานหนักด้วยความเร็วสูง เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดในคืนที่ผ่านมาเป็นเหมือนภาพสไลด์ แวบผ่านเข้ามาในความคิดของเขาอย่างรวดเร็ว เมื่อนึกย้อนกลับไปถึงช่วงเวลาก่อนที่ตนเองกำลังจะตาย เขายังคงจำได้อย่างชัดเจน ถึงความรู้สึกไม่ยินยอมพร้อมใจที่เกิดขึ้นลึกๆภายในใจของเขา ถือเป็นโชคดี แหวนที่ลินหวานเออมอบให้ช่วยชีวิตเขาได้ในช่วงเวลาสำคัญ เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ เขารู้สึกขอบคุณแหวนวงนี้อย่างจริงใจ อดไม่ได้ที่จะถือแหวนไว้ในมือ แม้ตาจะหลับอยู่ แต่ยังคงรู้สึกถึงรสสัมผัสที่นุ่มนวลและอบอุ่นของแหวนอย่างเงียบงัน ในอดีตที่ผ่านมา เย่เฉินเคยคิดมาโดยตลอดว่า แหวนวงนี้เป็นการฉ้อฉลครั้งใหญ่ที่สุดที่เขาเคยพบมา มันดูดพลังวิญญาณในร่างของเขาไปหลายครั้งเป็นจำนวนมาก เขาเคยคิดว่ามันน่าชิงชังยิ่งกว่านักต้มตุ๋นที่กระทำการหลอกลวงทางโทรศัพท์ แต่ใครจะคิดว่าแหวนวงนี้ปกป้องเขาไว้ในช่วงเวลาสำคัญ ด้วยพลังวิญญาณที่ซึมซับไปจากเขา มันเก็บสะสมไว้เพื่อรอเวลาถูกกระตุ้นออกมาเพื่อช่วยชีวิตเขา หากไม่ใช่เพราะพลังวิญญาณของเขาถูกแหวนซึมซับไว้ครั้งแล้วครั้งเล่า แหวนคงไม่อาจนำเขาไปหาหลินหวานเออได้ในช่วงเวลาวิกฤต ดังนั้น เย่เฉินจึงหยิบยาเม็ดเสริมสร้างแหล่งกำเนิดออกมาถือไว้ในมือสองเม็ด จากนั้นถ่ายเทพลังวิญญาณที่อยู่ในร่างของเขาเข้าสู่แหวนอย่างต่อเนื่อง แหวนที่สงบนิ่งอยู่เป็นเวลาครึ่งค่อนวัน เมื่อจู่ๆสัมผัสได้ถึงพลังวิญญาณ ก็เหมือนกับดินแห้งได้รับการชโลมจากหยาดฝน ซึมซับพลังวิญญาณทั้งหมดที่เย่เฉินส่งเข้าไปอย่างตะกระตะกาม เมื่อพลังวิญญาณในร่างของเย่เฉินถูกถ่ายเทออกเกือบจะหมดสิ้น เขารีบรับประทานยาเม็ดเสริมสร้างแหล่งกำเนิดสองเม็ดที่ถืออยู่ในมืออย่างรวดเร็ว ครั้งนี้เขาไม่ตระหนี่พลังวิญญาณของเขาอีกต่อไป และเพียงต้องการจะเติมเต็มให้แหวนก่อน หนึ่งชั่วโมงต่อมา หลังจากผู้อาวุโสทั้งสามเดินทางกลับบัวโนสไอเรสด้วยเครื่องบินโบอิ้งเจ็ดเจ็ดเจ็ด พวกเขาเปลี่ยนไปขึ้นเครื่องบินทางทะเล กลับไปที่ฐานทัพหลักของผู้ชิงฮุ่ยอย่างไม่รอช้า ระหว่างทางกลับ ผู้อาวุโสทั้งสามรู้สึกทั้งไม่ยินยอมและไม่พอใจ ก่อนหน้านี้ พวกเขาทั้งสามคนรู้สึกค่อนข้างไม่พอใจอยู่ก่อนแล้ว การปิดด่านกักตนเพื่อบ่มเพาะของพวกเขาถูกขัดจังหวะกระทันหัน ในขณะที่พวกเขาอยู่ห่างจากการเปิดนีหวานกงเพียงก้าวเดียว เดิมคิดว่าอย่างน้อยคงจะได้รับรางวัลที่คุ้มค่ามาชดเชยหลังจากทำภารกิจสำคัญสำเร็จ แต่กลับคิดไม่ถึงจะถูกอูเทียนหลินสั่งให้หันหัวกลับที่ระดับความสูง หนึ่งหมื่น เมตร พวกเขาถูกพากลับมาโดยไม่ได้ทำอะไรเลย แต่สภาพจิตใจของอูเฟยเยี่ยนในเวลานี้ยังย่ำแย่กว่าผู้อาวุโสทั้งสามมากมายหลายเท่านัก ในช่วงหลายชั่วโมงที่ผ่านมา เธอแทบจะไม่อาจควบคุมความคิดบ้าคลั่งที่หมุนวนในหัวของเธอได้ ในขณะชั่วความคิดหนึ่ง เธออยากจะไปจินหลิงด้วยตัวเอง เพื่อดูให้รู้ดำรู้แดงว่าใครที่เป็นคนนำภาพวาดนี้ออกมาเตือนตัวเองจากระยะไกล อย่างไรก็ตาม ความคิดนี้เกิดขึ้นเพียงชั่วครู่เดียวภายในใจของเธอ แต่ก็ถูกปฏิเสธโดยสิ้นเชิงในทันทีเช่นกัน ด้วยนิสัยระมัดระวังอย่างยิ่งยวด เธอคิดว่านี่ไม่ใช่คราวที่จะต้องเสี่ยง ความเสี่ยงเดียวมากที่สุดในชีวิตของเธอ คือการฆ่าหลินจูลู่หลังจากที่ถูกเขาปฏิเสธ เรื่องราวในครานั้น เป็นเพราะเธออยู่ด้านหลังหลินจูลู่ อีกทั้งเขาไม่ได้ระมัดระวัง แต่คราวนี้กลายเป็นคนลึกลับที่ซ่อนตัวอยู่ด้านหลัง เธอกล้าเปิดเผยตัวเองต่อสายตาของอีกฝ่ายได้อย่างไร ดังนั้น สิ่งที่เธอทำได้จึงมีเพียงแค่ต้องรักษาระยะห่างจากเขาด้วยความเกรงอกเกรงใจ อูเทียนหลินรีบนำผู้อาวุโสทั้งสามมาถึงหน้าห้องโถงลับ จากนั้นเอ่ยขออนุญาตเข้าพบต่ออูเฟยเยี่ยน หลังจากได้รับอนุญาตให้เข้าไปในห้องโถงลับ เขาแทบรอไม่ไหวที่จะถามอูเฟยเยี่ยนว่า อิงจู ท่านสั่งให้ผู้ใต้บังคับบัญชารีบกลับมา ใช่มีเหตุฉุกเฉินใดหรือไม่ ในตอนนี้ สีหน้าของอูเฟยเยี่ยนมองดูดำทะมึนมืดมนอย่างยิ่ง เธอพูดอย่างเย็นชาว่า ตัวตนของฉันถูกเปิดเผย อะไรนะ อูเทียนหลินอุทานออกมาด้วยความตื่นตระหนกสุดขีด อิงจู ท่านไม่ได้ออกจากที่นี่เป็นเวลานานกว่า ยี่สิบ ปี ใครเป็นคนเปิดเผยตัวตนของท่าน หรือว่าจะเป็นติงหยวนปอ อูเฟยเยี่ยนส่ายศีรษะของเธอ พูดอย่างตึงเครียดว่า จะเป็นเธอเปิดเผยตัวตนของฉันหรือไม่ไม่สำคัญ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ คนผู้นั้นไม่เพียงแต่รู้จักตัวตนของฉันเท่านั้น แต่ยังรู้จักอาจารย์ท่านผู้เฒ่า และที่สำคัญยังรู้ว่าท่านเป็นอาจารย์ของฉันอีกด้วย ฮะ อูเทียนหลินถอยหลังหนึ่งก้าว อุทานว่า อิงจู อาจารย์ของท่านเสียชีวิตไปนานกว่า สามร้อย ปี จะมีคนบนโลกนี้รู้จักเขาได้อย่างไร อูเฟยเยี่ยนเปิดวิดีโอสั้นส่งให้อูเทียนหลิน พูดอย่างเย็นชาว่า เอาไปดูเอง อูเทียนหลินแสดงความเคารพ เอื้อมมือออกไปรับโทรศัพท์มาดูวิดีโอด้วยความระมัดระวัง ถามด้วยความตกใจ อิงจู ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าในภาพวาดท่านนี้ เป็นอาจารย์ของท่านจริงหรือ ใช่ อูเฟยเยี่ยนพยักหน้ารับคำคราหนึ่ง คนในภาพวาดนั้นคือเมิ่งฉางเซิง อาจารย์ของฉันเอง จิตรกรผู้วาดภาพใบนี้ สามารถแสดงรายละเอียดบุคลิกลักษณะของเขาออกมาได้อย่างน้อยเก้าส่วน